มีแต่เอ็มเอาเสื้อดีกว่าเนาะสี่ตัวพันหนึ่ง
ครับ จะได้หลายคนเนาะ
แล้วหลายคน
ว่าหนังยาง
นี่นะครับ
หืมหนังยางเหรอ
ซื้อดีกว่าเอาซื้อดี
เอาเสื้อดีกว่าท่านอาจัดมาเสื้อสี่ตัวนะคะ เสื้อสี่ตัว เดี๋ยววันนี้จ่าเอ็มมาเล่นเกมกับเรานะคะ ทุกคน
เดี๋ยวจะซื้อของนะครับ กับป้า
ซื้อของหนึ่งพันบาท เล่นเกมยังไงจ่าเอ็ม
แล้วแต่ป้า
ป้ากระเถาแหละไปจะเล่นเกมอะไรบาทเนี่ย
ถามไอ้งานวันกงงานวันเกิดป้าก็ได้อะไร ใครตอบก่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
อืม แล้วก็ add ไลน์มา
ใครทายถูกว่าป้ามีลูกกี่คน
<laughs> ง่ายเวอร์
ฮะเอาง่ายโพดบอกเอาง่ายโพดป่ะท่านอ่ะเดี๋ยวเสื้อสี่ตัวนี้จะเป็นของใครนะคะ วันนี้จ่าเอ็มมาร่วมเล่นเกมกับป้านะคะ ซื้อของในร้านหนึ่งพันบาทจ่าเอ็มก็ให้ FC นะคะ
ครับ
ได้ทั้งหมดสี่ท่านใช่ไหม
จาก จากในไลฟ์เนี่ยครับ
ในไลฟ์เลยจากในไลฟ์เลยนะคะ แต่ว่าให้ไลน์ add มานิ่มดิกกันทุกเรื่องใช่ไหมต้อง add เข้ามา
ใช่ครับ
ถึงจะรู้ว่าใครได้ไม่ได้
add มาแคปหน้าจอก็ได้
สี่ท่าน
แคปหน้าจอ
แคปหน้าจอไว้เหรอ ไม่รู้เหมือนกันใครทันก็ทันนะคะ ทุกคน
ใครใครใคร
นะคะ
add มาก่อนนะได้
ใคร add มาก่อนก็ได้นะคะ ทุกคนวันนี้จ่าเอ็มพิเศษมากเลย
นี่นะครับ มาเล่น
เอาเสื้อสี่ตัวนะคะ มีสีขาวสามอ่ะเก็บก่อนตัวนี้ เก็บก่อนนี้มันหล่น เสื้อสีขาวสามตัวนะคะ เบอร์ ดูไซส์ก่อน ไซส์ L ไซส์ M แล้วก็ XL หนึ่งตัวแล้วก็มี 2XL หนึ่งตัวนะคะ มีทุกไซส์เลยนะคะยกเว้นไซส์ S นะคะ ก็เสื้อสี่ตัวนะคะจ่าเอ็มเล่นเกมกับป้านะคะ ใครทายถูกว่า เดี๋ยวคิดก่อนมันก็คิดยากแต่เฮ้
อ่ะให้ป้าคิดคำถามเลย
คิดก่อน
ป้าเปิดร้านวันไหน
โอ้โหอย่างโหด
เอางี้ ป้ารู้แล้ว ป้ารู้แล้ว ใครติดตามป้าจะรู้ว่า แอดมินป้าคลอดลูก ได้ลูกผู้หญิงหรือผู้ชาย
อ้า
ดีไหม
วอ้าว
เออแอดมินเปรี้ยวนะคะ เอาแอดมินเปรี้ยวมานะคะทุกคน
โอ้พันคนละหนึ่งพันละ
ถ้าใครทายถูกก็ add มาที่แอดป้าแตนแปดเก้าหรือว่าเบอร์โทรได้เลยเสื้อสี่ตัวนี้ใคร
เอามาแล้ว
ใครทันก็ทันเลยนะคะเฮ้ยผู้ใดคือไหวเถอะบาทนึงนะทั้งวิ่งผู้ชายเลยบาทเอาละแม่
add add มาเลยครับสี่ท่านแรก
add เลยค่ะ add ป้าแตนแปดเก้านะคะ มาที่แอดมินได้เลยสี่ท่านแรกคือผู้โชคดีค่ะทุกคนนะคะ ได้เสื้อไปฟรีๆจากจ่าเอ็มนะคะ วันนี้เล่นเกมกับป้านะคะ ผู้หญิงผู้หญิง อย่าตอบแค่ในไลน์นะคะ ทุกคนในไลน์ add ก็ตอบมาเลยค่ะ ทุกคนต้องเข้าไลน์ add นะ
ครับต้อง add ไลน์ add
แอดมินอ่านเจอคนไหนคนแรกก็คือได้มีสิทธิ์แค่สี่ท่านเท่านั้นทำไมมาสักแม่มาสักหมื่นหนึ่งอ่ะจ่าเอ็มมาพันหนึ่งไม่พอเนี่ยดูดิน่ะเต็มหมดเลยสร้างวาพี่น้องเลยมาแล้ว
อืม คำถามง่ายไปหรือเปล่าป้า
ฮะ
ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรร่วมสนุกกัน
มาเป็นอะไรเรื่องสนุกกันนะคะ ก็คือใครที่เข้ามาก่อนก็ได้ก่อนแค่นั้นเองนะคะ นี่นะคะสี่ตัวนี้นะคะฟรีๆเลยจ่าเอ็มจัดไปนะคะ
คุณกัญญา
เอามาแล้วแต่คนแรกนะครับ
คุณกัญญา
แปดสองสี
คุณกัญญาเจ็ดแปดสองสี่นะคะ ได้ไปหนึ่งตัวนะคะลายแรกเลย
ตัวแรกไปแล้วครับตัวแรก
ลายแรกไปเลยคุณกัญญานะคะ คุณกัญญาเจ็ดแปดสองสี่นะคะ ได้ไปแล้วนะคะหนึ่งตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟ้า
โอ้โหเด้งเลยเหรอเด้งตึงตึงตึงเลยเหรอ
อย่าเพิ่ง
มันเด้งตึงตึงยิ่งกว่าอะไรขายของอีกแล้วเนี่ยขายของตั้งนานไม่เด้งโอ้โหเล่นเกมเด้งเอาเด้งเอาเลยนะคะ
หน้า ไปจดก่อน
เริ่มสนุกเริ่มสนุก
อ่าสี่ท่านสี่ท่านนะคะ เออดียูทูบเบอร์มาทำเกมอย่างนี้ก็ดีนะป้าจะได้ขายของได้
นานนานนานทีเนาะป้า
นานที่เล่นสนุกกันค่ะทุกคนนะคะ
ครับ
ผู้หญิงค่ะป้าว่าซั่นอ่าเขายังไม่ตั้งชื่อเลยเขายังไม่ได้ชื่อกัน เพราะว่ามันเยอะเขาก็เลยเลือกมาเลือกกันไม่ได้ตอนนี้นะคะ
อืม
ไว้ไว้ไว้ต้องเดินอ่านทางตึก
อ่านข้างล่างก่อนนะคะข้างล่างเลย อ่านข้างล่างสี่ท่านแรกเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เม้นมาเป็นร้อยแล้วค่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้สี่ท่านแรกนะคะ แต่ว่ามาเกินขนาดมาเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ขอบคุณมากๆเลย เป็นอะไรที่เรียกว่ามากระตุ้นในวันนี้นะไลฟ์สดวันนี้ตื่นเต้นมาก
พี่ลีแล้วก็
สี่ท่านนะคะ ทุกคนสี่ท่านเท่านั้นนะคะ
ปูเกาะทอง
แอดมาเลยค่ะ
เอาเดี๋ยวก่อนนะ
พี่ปูเกาะทอง
เมื่อกี้คุณกัญญาไปใช่ไหม แล้วก็คุณปุ๊แล้วมีใครอีกไหมคะ
ใช่ค่ะ
NB
อ่า เดี๋ยวน้องเขาจดไปนะคะ มีเสื้อสี่ตัวแต่ติ้งแหน่งติ้งแหน่งมานี่เยอะมากค่ะทุกคน
ครับ
มีคำถามเดียวเหรอป้า มีอันเดียวค่ะ เพราะว่ามีเสื้อแค่สี่ตัวนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
FC ลงไปเข้าไปในไลฟ์สดของยูทูบเบอร์อ่าตรงที่อยู่บ้านเมเดย์นะคะ บอกว่าทุกคนมาเล่นเกมกับป้าเร็วนะคะ ซื้อของในร้านป้าแจก FC เอาสั่น
ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะค
ใครบ้างครับ
ครบแล้วค่ะ
ะ
ใครบ้างคะ
เอาอ่านอ่านรายชื่อหน่อย
แป๊บหนึ่งนะคะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวป้าอ่านค่ะเดี๋ยวป้าอ่าน
สำหรับคนคนที่ยังไม่ได้ตอบก็คือไม่ได้นะได้ได้สี่คนแรก
เดี๋ยว คนไหนที่แอดมินส่งสติกเกอร์กลับไปคือคนที่ได้นะคะ
อ่า
อ๋อ
นี่นะคะทุกคน ถ้าแอดมินส่งสติกเกอร์กลับไป แสดงว่าคนนั้นได้นะคะ ได้สี่ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ คนที่หนึ่งนะคะ คุณกัญญานะ K A N Y Y A ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
K A N Y A นะคะเจ็ดแปดสองสี่นะคะ ได้เป็นหนึ่งท่านแล้วก็ท่านที่สอง N B ค่ะ N B ท่านที่สามนะคะ ปุ๊กเกาะทองนะคะ ท่านที่สี่วันเพนค่ะมันโอเคค่ะ ครบสี่แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวน้องๆจะส่งสติกเกอร์ไป ส่วนท่านที่อ่าแอดมินไม่ได้ตอบก็คือพลาดโอกาสนะคะ เดี๋ยวรอยูทูบเบอร์
เอาไว้ ไว้งวดหน้าครับ
ช่องอื่น ช่องมึงก็น่าใช่ไหม
สามสิบห้าเลย
ก็ไม่แน่นะเผื่อจะมีช่องอื่นมาทำเหมือน
ใช่ใช่ใช่
อ่าเธอจะมีเยอะกว่านี้เนาะ
ใช่เหมือนจ่าเอ็มก็ได้
ใช่ อันนี้คือตั้งใจทำมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว
พูดไวมากทุกคนฟังทันไหมป้าตื่นเต้นค่ะทุกคนสี่ท่านแรกหมดไปแล้วค่ะ ดูซิว่าจะมีช่องไหนมาทำแบบจ่าเอ็มไหม
ตอบเข้ามาแบบเข้ามาเล่นเกมเกือบสี่สิบท่าน
นะคะ
อืมเกือบสี่สิบคนเลยนะครับ
สี่สิบคนเลย
เออนาทีเดียวสองนาทีเอง
ป้องแหม่งป้องแหม่งแค่สองนาทีสี่สิบคนเลยอ่ะ
เดือนหน้าเดือนหน้าเดี๋ยวมีอีก
เจมส์น้อยไปไหมเนี่ย
หึ
น้อยไปแล้วเนี่ย
เดือนหน้าเดี๋ยวเยอะกว่านี้
คาลังคนมันเป็นลังนะตังอ่ะ
เดือนหน้าเยอะกว่านี้เดือนนี้
เหมาเลยร้านป้าเนี่ย
ขอบคุณ ให้เขาส่งชื่อที่อยู่
มันเร็วค่ะป้าต้องพูดว่าสั่นเอ้ยก็ไหวตัวโนสี่คนปากกับฝ่าเบาแล้ว
ส่งชื่อที่อยู่มาได้เลยค่ะ
เอาอีกเอาอีกว่าสั่น
อะไรนะครับ
เดี๋ยวเราตอบเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทัก
ส่งชื่อที่อยู่มาได้เลย
อ๋อคนที่ส่งสติกเกอร์ใช่ไหม
ก่อนตามตามชื่อใช่ค่ะ ที่แอดมินส่งสติกเกอร์ไปก็ส่งชื่อที่อยู่แล้วก็
เบอร์โทร
เบอร์โทรมาให้นะคะ จะส่งของให้ค่ะทุกคน โอเคนะคะ
เอาป้าขายของต่อ
จ้า ตอนนี้ก็ขายเกือบต่อนะคะ ทุกคนตามปกติค่ะทุกคนรองเท้านะคะ รองเท้าก็ราคาพิเศษเหมือนกันนะคะ วันนี้นะเบอร์สามสิบหกนะคะ รองเท้านะคะ รองเท้าเบอร์สามสิบหกค่ะทุกคน รองเท้าแตะนะคะ ใส่สบายนะคะ ตรงนี้ก็นี่ค่ะ มันมันไม่ไม่สึกไม่หลอนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แข็งนะ ไม่ได้แข็ง คู่ละเจ็ดร้อยบาทรวมค่าส่งเรียบร้อยนะคะ วันนี้กระเป๋าแล้วก็มีราคาพิเศษนะคะ กระเป๋าเป็นกระเป๋าคาดเอวแล้วก็กระเป๋าสะพายข้างนะของผู้ชายนะคะ อ๋อป้ามีสี่ตัวต้องสี่คำถามโอเคค่ะโอกาสหน้าเราตั้งใหม่นะคะเพราะว่าเรายังไม่รู้
โอกาสหน้าโอกาสหน้า ครับ
โอเคค่ะ ตัวละคำถามใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวคราวหน้าค่อยเอาใหม่ค่ะนี่ว่าเป็นประเดิมรายแรกเลยนะคะ
ประเดิมประเดิมประเดิม
ประเดิมช่อง YouTube ช่องแรกที่มาเล่นเกมกับป้านะคะ อาจจะมีช่องอื่นมาเรียนแบบบ้างก็ได้นะคะเขาเรียกว่าเกมละคลิป <laughs> เกมละคลิปมาสั่นมาสร้างวาเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ค่ะทุกคนรองเท้านะคะ รองเท้าเบอร์สามสิบหกนะคะ เบอร์สี่สิบเจ็ดป้าก็ใส่ไม่ได้นะคะทุกคนสี่สิบก็ใส่ไม่ได้ ป้าใส่ได้เบอร์สามสิบหกค่ะ ตอนนี้ก็ขายสามสิบหกนะคะ
เขาไซส์
รองเท้าเรามีอยู่
ไซส์ ดูไซส์เลย
ทั้งหมดสิบคู่นะคะสิบคู่
อืม
มีเบอร์สามสิบหกสามคู่สามสิบแปดหนึ่งคู่สามสิบเก้าสามคู่ แล้วก็เบอร์สี่สิบสองคู่นะคะ ถ้าใครสนใจก็
นี่ครับ แพ็คแล้ว
ทักแชทมาได้เลยค่ะ
แพ็คแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
หืมแพ็คเลยนะครับ
ทนายแจกค่าคอมปริยาค่ะสันมาสร้างวา
โอ้สีถุงคืองามเนาะ
สีเขียว
แห่ทนายมาแจกป่าแน่
ผู้ใดเลือกวะ
มันมีหลายสีนะคะ
อืม
ป้าเห็นอยู่ค่ะให้สมเกียรติใช่ไหมคะมันติ้งขึ้นมา
มันมีนี่แหละเลือก
แจกค่าคอม แจกค่าคอมต้องไลฟ์สดแจกค่าคอม อ๋อเดี๋ยวโน่นใช่ไหมแจกอยู่ไหนอ่ะ มาจากทนายค่ะวสันทนายทนายสมเกียรติมาบ้านเราหรือว่าแจกที่ไหน
ร้านแม่มาต่อยนะครับ
มันไม่มาต่อยอ๋อทนายมาเจอแม่มาต่อย
นี่นะครับ ผู้โชคดีนะครับ
ไม่น่านะคะได้ยินเสียงไมค์มากะโหลอยู่ก็เลงกงเลงอยู่
คุณสุกัญญา อันนี้ก็ใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่
ถ้าใคร
อ๋อ
อันนี้ของลูกค้าอืม
สนใจ VR นะคะก็สั่งผ่านช่องยูทูบเบอร์ทุกช่องได้เลยนะคะ หรือว่าสั่งผ่านช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่หรือว่าช่องมนโอมก็ได้นะคะ ก็ได้ทุกช่องค่ะทุกคนได้ทุกช่องแล้วแต่ FC ว่าจะอยากจะสั่งผ่านช่องไหนตามสบายเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นไปด้วยนะคะ ก็เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดติดตามกด subscribe นี่ก็เป็นรายได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนก็ไม่มีอะไรมาก แค่กดไลค์เราก็ขอบคุณมากๆแล้วค่ะ กดไลค์กดติดตามก็ขอบคุณมากๆแล้วนะคะ เข้ามาทุกคลิปทุกไลค์ก็กดไลค์กดไลค์นะจ๊ะ
ไม่ได้เบอร์
มาจากมวลโอมจะป้าเอ้าสมาวางสร้างวาเดี๋ยวบานี่โอ้ลุงเขาไปไล่บ่เออนะคะคนที่เขาด่าเลยนะเอาปล่อยเขาด่าไปค่ะเขามีน้ำลายด่าก็ด่าไปป้าก็เบิ่งน้ำลายเหมือนกันป้าก็พูดขายของของป้าทำมาหากินปากเราใช้เป็นประโยชน์ค่ะทุกคนขายของค่ะ รองเท้านะคะคู่ละเจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ทุกคนมีหมดสิบคู่ค่ะ มีทั้งหมดสิบคู่นะคะ ทั้งหมดสิบคู่ ใส่สบายสบายสไตล์บ้านๆค่ะทุกคนนี่ทำจากผ้าคามนะคะ เราได้อุดหนุนชาวบ้านด้วยนะคะ ที่เขาทำรองเท้านะคะเขาก็กำลังมีลูกน้อย ก็หาขั้นอ่านั่นเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวจะหาว่านั่นเนาะเขาก็ทำงานเหมือนกันค่ะกลุ่มแม่บ้านนะคะ กลุ่มแม่บ้านที่อำเภอพันนานิคมนะคะอันนี้ อันนี้เป็นรองเท้าจากกลุ่มแม่บ้านที่อำเภอพันนานิคมนะคะนะคะ ก็รองเท้าคู่ละเจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งค่ะนะคะ
ครับ เมื่อกี้ก็เข้าไปเล่นเกมนะครับ กับป้าแตนมานะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็แจกเสื้อไปสี่ตัวนะครับ ก็ซื้อของร้านป้าแตนพันหนึ่งนะครับ แจกเสื้อสี่ตัวก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้ามีเกมมาเล่นใหม่นะครับ กับร้านมนต์โอมโฮมทรัพย์นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ